ข้อความจากผู้สร้าง มิติที่สิบสอง จิตสำนึกส่วนรวมที่ไม่ใช่ทางกายภาพ โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องอย่ารอจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ เราคือผู้สร้าง เราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทางกายภาพ ในมิติที่สิบสอง และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ เราสนุกกับการสัมผัสประสบการณ์การวิวัฒนาการของคุณมาก เรามีอะไรมากมายกับพวกคุณทุกคนในระนาบดวงดาวในขณะที่คุณนั้นหลับอยู่ เรารู้ว่าแท้จริงแล้วคุณนั้นเป็นใคร และเรารู้ว่าคุณสามารถตื่นขึ้นมาในความฝันที่คุณนั้นมีชีวิตอยู่ และเริ่มใช้ชีวิตกับสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลกได้ คุณสามารถเริ่มทำตอนนี้เลยหรือว่ารอจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คุณสามารถรอจนถึงคลาสครั้งถัดไปหรือว่ารอจนกว่าจะถึงครีมายันที่กำลังจะมาถึง มันขึ้นอยู่กับคุณ คุณสามารถเริ่มต้นชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอันไร้ขีดจำกัดที่คุณเป็นอยู่ในขณะนี้ได้ หากว่าคุณนั้นสามารถที่จะโน้มน้าวตัวเองได้ว่าเป็นไปได้ที่จะทำเช่นนั้น หากคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าทุกสิ่งเป็นสิ่งที่คุณนั้นสร้างสรรค์ขึ้น นั่นจะช่วยได้เพราะมันง่ายกว่าสำหรับคุณที่จะยังคงอยู่ในสภาวะของการเป็น ความรักที่มีเงื่อนไขคือ เมื่อคุณนั้นรับรู้ว่าทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณนั้นคือสิ่งที่คุณนั้นสร้างขึ้น คุณจะรักหรือว่าเกลียดมันก็ได้ คุณสามารถที่จะยอมรับหรือว่าต่อต้านมันได้ คุณสามารถปล่อยให้เป็นไปตามที่เป็นอยู่ หรือว่าพยายามแก้ไข มันก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งหมด แต่วิธีการที่คุณเป็นนั้นสำคัญมาก จนคุณต้องสนุกไปกับการท้าทายตัวเอง เพื่อเติบโตอย่างเต็มที่มากขึ้นจนกลายเป็นตัวตนแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของคุณ นั่นคือสิ่งที่เราชอบที่ได้เห็นคุณทำ และถึงแม้มันอาจจะดูราวกับว่าคุณนั้นแค่ถูกลงโทษ หรือแม้กระทั่งถูกทรมาน หรือว่าถูกคุมขังจากกันอยู่ที่นั่น แต่จำไว้ว่าคุณนั้นเป็นคนเดียวที่สามารถเลือกประสบการณ์นั้นได้ และคุณก็ได้เลือกทุกประสบการณ์จากสถานที่แห่งอำนาจและก็สถานที่แห่งการเรียนรู้ คุณไม่ได้เลือกประสบการณ์ของคุณจากสถานที่แห่งความรู้สึกผิด หรือว่าจากสถานที่แห่งความอับอาย คุณไม่คิดว่าคุณนั้นมีอะไรให้ทำมากมายจนคุณนั้นต้องมอบความท้าทายเหล่านี้ให้กับตัวเอง ไม่ มันตรงกันข้ามกับความเป็นจริง คุณรู้ว่าคุณนั้นเป็นแสงสว่างและความรักมากแค่ไหน แต่ว่าคุณต้องการที่จะสัมผัสถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ผ่านการเติบโตไปสู่สิ่งนั้นจากที่ที่คุณไม่รู้ และเราอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนคุณในเรื่องนั้นและก็เพื่อเตือนคุณว่าคุณนั้นเป็นใคร คุณอยู่ในทุกย่างก้าวจริงๆ ตอนนี้เมื่อคุณนั้นได้รับข้อความเหล่านี้เพียงพอ ข้อความเหล่านี้จะแทนที่การเขียนโปรแกรมเริ่มต้นของคุณ ซึ่งบอกคุณบางอย่างที่แตกต่างจากสิ่งที่เรานั้นกำลังบอกคุณตอนนี้ และคุณก็อยู่ที่นั่นเพื่อทำลายความเชื่อเก่า ระบบเก่า วิธีทำสิ่งต่างๆแบบเก่า และก็เริ่มต้นด้วยสิ่งใหม่ สิ่งที่สดใหม่ สิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณนั้นเห็นพ้องแล้วก็เสริมพลังมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่คุณนั้นกำลังทำอยู่ ก็คือการที่คุณนั้นกำลังทำ YouTube เรียกผู้ที่สร้างวิดีโอ YouTube ว่าผู้สร้าง เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณนั้นกำลังทำอยู่ คุณกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่าง และคุณก็กำลังแบ่งปันกับผู้อื่น และพวกเขาก็สามารถเลือกที่จะโดนใจกับสิ่งนั้นและก็เพลิดเพลินกับมัน หรือไม่ก็ได้ แต่ว่าคุณนั้นเป็นคนสร้างมันขึ้นมา คุณสร้างบางสิ่งบางอย่างอีกครั้ง คุณสร้างความเป็นจริงทั้งหมดของคุณ จากนั้นคุณก็ตัดสินใจว่าคุณนั้นคิดอย่างไรเกี่ยวกับมัน คุณรู้สึกอย่างไรกับมัน ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นคืออะไร และคุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้ทันที คุณก็ดำเนินชีวิตตามความจริงนั้นว่าคุณนั้นเป็นใครจริงๆ และก็แบ่งปัน ข้อความที่ส่งถึงคุณกับทุกคนและทุกคนที่ต้องการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และต้องการได้รับพลังมากขึ้น เราขอย้ำอีกครั้งว่าคุณนั้นไม่จำเป็นต้องรอเหตุการณ์สำคัญใดๆ หรือว่าช่วงเวลาใดๆในปฏิทินที่ระบุว่าได้เวลา คุณได้รับคำเชิญของเราแล้วก็คำเชิญจากจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าตัวตนที่สูงส่งของคุณ หรือว่า Higher Self ของคุณที่มา เราทุกคนอยู่ที่นี่ เพื่อให้กำลังใจคุณแล้วก็เป็นสักขีพยานในประสบการณ์การเติบโตที่สวยงามของคุณ เราคือผู้สร้างและเรารักคุณมาก โดย Boos Day